สนับสนุนข่าวโดย ร้านอาหารนางนวลสาขา 1 Walking Street พิเศษช่วงโควิด -19 ลด 25% ให้ทุกโต๊ะ The Stone House ผับมนุษย์หินที่ใหญ่ที่สุดใน Walking Street กับโปรโมชั่นสุดว้าว ที่คุณจะต้องประทับใจทุกค่ำคืน บาร์บีคิว 24 กับหลากหลายเมนูความอร่อย ทั้งกะบับหมู กะบับไก่ กะบับชีส และกะบับสไตล์อีสานสุดแซ่บ พร้อมเสิร์ฟความอร่อยแล้ววันนี้ และ Hungry Now แอปพลิเคชันบริการสั่งซื้ออาหารออนไลน์ที่สะดวกรวดเร็ว พร้อมให้บริการแล้ววันนี้ จากกรณีเกิดเหตุรถจักรยานยนต์ตกลงไปในท่อหลุมที่ขุดไว้ บริเวณข้างถนนสุขุมวิทหน้าร้านทองทิตต์เจริญ เลยแยกหนองปรือ ฝั่งขาเข้าพัทยาประมาณ 50 เมตร หมู่ 4 ตำบลนาเกลือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี เมื่อช่วงค่ำวันที่ 6 กันยายน ซึ่งผู้ประสบเหตุคือนายธำรงศักดิ์ ผ่องบุรุษ อายุ 31 ปี ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย ตามที่ได้มีการนำเสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดเมื่อวันที่ 9 กันยายน ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่บริเวณปากซอยสุขุมวิท 31 ซอยบุนนาค ในจุดที่เกิดเหตุ พบว่าเป็นการก่อสร้างของการประปาส่วนภูมิภาค ภายใต้โครงการก่อสร้างปรับปรุงขยายการประปาส่วนภูมิภาค สาขาพัทยาถึงแหลมฉบัง ถึงศรีราชา อำเภอนิคมพัฒนา อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยอง อำเภอบางละมุง อำเภอสัตหีบ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ระยะที่ 1 ส่วนที่ 3 ก่อสร้างสถานีจ่ายน้ำหนองปรือ และระบบท่อส่งจ่าย โดยมีห้างหุ้นส่วนจำกัดวิบูลย์โชค เป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง ซึ่งชาวบ้านในละแวกดังกล่าว เล่าว่า โครงการนี้มีการขุดหลุมไว้นานร่วม 2 เดือนแล้ว โดยมีการนำแท่งแบรีเออร์มากั้นไว้ แต่มีดวงไฟสีส้มดวงเล็กๆ เป็นแสงสว่างน้อยๆ ในเวลาค่ำคืน จึงทำให้เกิดอุบัติเหตุดังกล่าว บางครั้งรถวิ่งมาด้วยความเร็ว ไม่เห็นสัญญาณ ก็เบรกกันจนตัวโก่ง จึงอยากขอให้ผู้รับเหมามาเพิ่มแสงสว่าง เนื่องจากมืดมากในเวลากลางคืน อย่างไรก็ตามภายหลังเกิดเหตุ ทางผู้รับเหมาก่อสร้างได้นำดินมาปิดผิวจราจรเป็นการชั่วคราว ในระหว่างรออุปกรณ์ เพื่อลดปัญหาการเกิดอุบัติเหตุ พร้อมจะเพิ่มไฟแสงสว่างบริเวณดังกล่าวให้มากยิ่งขึ้น